นี่ครับหลังปก มีกะทิตลาด เอามีดไว้ในแม่ปาดถุงนะ
รับบ่
สูงครับ วิธีแข็ง
ไม่ใช่สีมันเป็นกลาง ให้ตัวตัวตัว ให้ตัวท่านกว่าเป็นนะ
นี่ครับน่ากินนะครับสุดยอด ดูแป๊บนึง
คนนี้ว่าคุณที่แม่ถูกตู้เย็นเขาว่า เอ้าเอากินอิ่มแล้วพี่จับคนนอนอยู่เอ้า โอ้ยขาดำเบิดเลย
ดูกับข้าว เอาไว้หนึ่งตอน
นอนลงลงนอนลง
เนาะ
ก็ได้กับห่มใหม่
ของโปรดแม่ครับนี่ มีกระปู กี้ตัวไหนแม่ก็บอกมาทายเนี่ย
โอ้ยตาไปทางรถทางไหนเนาะ
น้ำปลามาใส่
ที่ได้น่ะอืมลูก
หืม รุ่นอันสร้างเล่ามา อยู่ข้างใน
แอมซี่โครงหมูสุกซี่โครงหมู
เราเอาแล้ว
จะข้างยังไง ลงไปเลย
ไม่เสียสมบ่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
เนี่ยซุปก้อยกุ้งแม่ก็ ก้อยกุ้งซุปคุณแม่
ไม่ค่ะ
นี่ละเห็นถ้วยเดียวนี่ละ พอไม่ถึงหรอก
พอแล้ว
แซ่บครับ สุดยอด
เอาละ
ไม่นะลูกหลาน
อืม เออไม่ กรอบนะเออ
โม่บ่มีดอกโม่ มันบ่มาดอกมันมาเลย นี่บักอานตัวนั้นมันหนีแล้ว นั่นเด็กบักอาน ไป มันสกปรก
ข้าวเหนียวบ่ได้ครับข้าวเหนียวแซ่บกว่า
บ่ได้จี้ปลาหมึกเบิ่งสิแซ่บบ่เนาะ อืมปลาหมึกน้อย ปลาหมึกใหญ่มันหยาบ ไม่บ่เอา คุณลูกหลานไปนอนไปนอนลูกหลานไปลูกไป ไปเลี้ยวปูให้แล้ว
ก็บางอิ่มแล้ว มันอิ่มแล้ว
ไปแล้ว โอ้มันลายยากมีพ่อบอกเขาละ
อืม จีดก็จีดเหรอ กินน้อยๆจีดขนาดเลย สักตัวหนึ่ง ไม่ห่อไปไม่บอก
บ่ได้ห่อไปเลย
ไม่หน่อยนะ
อืม บอกว่ามันสิเบิด เบิดไว้ อันนี้ปลาทอดมาเลย
อืมแม่อันอยู่ในอันซึ่งไหม
มึงไม่อยากได้กันบ่ อืม
ดีกว่า
อันนี้ปลาเขาซื้อๆอยู่อันนี้ไม่ได้ ปลาหอม
เอาถุงปุ่นนิดหน่อย
ปลาหอมมันจัง รสจัดจ้าน ว่าเป็นแซ่บบักนั่นมันตู้เย็นนี่
จะไปนอนมาหาแล้วแบบปลูกกันเนาะ
อืมรู้กันยัง นอนแสบนอนนัว อืมปลาขาวแสบเลย อืม ให้ดมมาให้เขา ปากแหว ให้ดมมากินให้กิน มันเข้มมัน
บ่แม่
แล้วมันจัดด้วย พอดีพอดี อ๋อ เราไม่สมตำ
เลี่ยนหวานๆด้วย หวานยังใส่น้ำตาล
น้ำตาลหลายมันแซ่บ
น้ำตาลกับเกลือ เฮ็ดส้มไปพาใส่น้ำตาล
มันยังนัว มันก็สมอยู่เด้ อืม ขั้นสมก็ยังใส่น้ำตาลเด้อ แม่เชื่อบอก มันจำอย่างเงี้ย สดแซ่บ อืมมันบอกเขาจะกลายเป็นก้อน เนื้อปลาเพื่อน
ใส่บ่หลายปานนี้
แค่นี้น้องที่แบบ โอ้ยจีบนวล ออกมาอีกก็นะ จังนั้นก็ออกสมมันนัวแล้ว อืม ติดติดแต่ว่า
ครับแต่แสบจอมยุ่งครับวันนี้นอนแล้ว แสบนอนแล้วไม่ได้มากินข้าวเลย ขาดคนนึง
คือเปียงเห็นเนาะ
เบิ่งอยู่ตลอดแล้วแบ่งเห็นทุกเมือง
ผมจกร้อยขึ้นเนาะ
อืม
ผมจกร้อยขึ้น คือผู้ชาย คือทอม ก็เลยเขียนมาเลยแล้ว ลูกลูกน้องเขาบอกว่า มันจะแปลงเพศ
อืมเฮ็ดระบบแม่
อืม
ฮะ
มันไปแปลงเพศ
เฮ็ดแต่น้อยเด้
ออกโรงเรียนเนาะ
อ๋อหม้อใดแม่
มสามมหกก็บอกว่า บวช
มหกยังน้อยๆหนึ่ง
มสามบอก
อืม
อยู่ในเมืองเหรอไม่ได้บอก
ใส่กันใหญ่
พ่อแม่เขาแปลงใจเด้อถึงได้บอกว่าแจ้งสี่สี่บังคับมันเรื่อง
แม่แม่อยู่ตู้เย็น
คือมัน
ไปแบบนี่เอานี่มันมันเลย
อืม
อืม ของโปรดคุณแม่ครับนี้ ที่ผูหน้า ขาดปูไม่ได้
มาหาทางลงเปียกเลยมั้ง กินจะไล่ก็จะหลายคน
เอามาเกี่ยวสวยงามอันนี้ส้ม
กินของปั้น
สมมัว
ของปั้นแม่นบอกใกล้แม่นบอก ไปกินห้อง
นี่ต้องกินแบบนี้จำแบบนี้
ปลาท่องโกอยู่ตู้เย็นกัน
ครับมันปู
มันปลูกแซ่บๆหมู่บ้านเนาะ บ่คือปลูกเขมิ้นเลย ปลูกเขมิ้นบ่หอม หมู่บ้านเฮามันหอม เขมิ้นบ่
นี่ครับที่นอนให้เขาปั้นนะครับ
เกี่ยวไหม
ปั้นมานอนหลับแล้วว่า ข้างๆก็ถัดไปก็เป็นที่นอนเจตึงนะครับที่นอนแม่นะครับ ปั้น เข้าปั้น นึกมานอนเนี่ยแต่ว่าบ่มือตามาเบิ่งคือเออมือตาแล้ว มือตาแล้ว รับแล้ว อืม ห่มผ้าห่มผ้า ห่มผ้า
หมู่บ้านเนี่ยอาบนุ่งเปียกไม่จะได้นุ่งเปียกอยู่หนาว
อืม ห่มผ้าหนาวเลย เฮ้ย